ไปโดนเฮ
ซอยนะซอยนะผี
มีหยัง
ผี
ผีหยัง
ผีบ่มีหัวมีแต่ขนหน้าเอิกไหม
ผีบ่มีหัว มีแต่ขนหน้าเอิก
เออเป็กเดี๋ยวก็เมาแล้วแล้วหากินแซ่บะเนี่ย
เบื่อ
แซ่ หัวใหญ่นก
ว้าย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  โอ้ยมึงสิลงไปยังไงเนี่ย
เอ้ยผัดคือว่าผูกไว้วะ
ฮะบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง น้ำตำกับบ่เบิ่งมึง
ร้อนเว้ย อ้าวเฮ้ยบักอินบักโดงไปไหนมาวะ อ้าวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่ง
กลางแดดกลางห้อง
นั่งก่อนนั่งนั่งไปไหนกันมาวะ
อันบอกว่ามีอย่าสอกอย่าสูบไม่สูบนะวะฮะ
เอ้ย อ้าวเฮ้ยหมาตัวไหนเอาไปวะ
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหหมาตัวนี้นี่ว่า
เออ หมาตัวใหญ่เลย
มันเฮีย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพญานกเดี๋ยวค่อยมีเรื่องสำคัญสิเว้านำเด้อ
อ้าวว่ามา
ฟังดีๆเด้อ
เออ
ขอกินเหล้าแน่
เราไม่มีวะ
มีเองเนาะเออได้ข่าวว่าอย่างก็
ถือเลข
เออถือเลข
ถูกร้อยเดียว
ถือร้อยเดียวนะให้มันไหล ไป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 
เออ มีบ่เนี่ย
เดี๋ยวข้าไปเอาให้เว้ย
ไปเอาที่ไหน
บอยร้านขายของได้เจ้าอ่ะ
เออ
อืม
ไปไป
ข้าเก็บไว้ขวดหนึ่งเว้ย
ว่า
เอออ้าวไอ้หนูพิมพ์เอ็งจะไปไหนวะ
สิไปเก็บน้ำใหม่
เออ เอออย่าลืมใบนางด้วยนะ เป็นไงล่ะลูกสาวข้าพูดเพอไหมล่ะ
ไปเอาเหล้ามากิน
อืม
เออเองรอข้าเดี๋ยวแป๊บเดียว
ไม่เล่าคือหัวความมันนะ ฮะ
เบิดเลยพ่อไง
มันเบิดเลย เอาไม่มีอยู่บ่
มีเดี๋ยวมี
เดี๋ยวมี
เออ
เดี๋ยวมี เมื่อกี้กับว่าเดี๋ยวมี
เออ
เดี๋ยวรอข้าถูกหวยก่อนด้วย
ถึงนะถึงเลี้ยงเที่ยวละครึ่งขวด
อะไรวะ
ห้องน้ำอยู่ไสเนี่ย ปวดขี้กันหน่อยปะเดี๋ยวพันพันยันไปขี้ไป
ห้องน้ำอ่ะ
อืม อันขึ้นเร็วๆนะปวดขี้ได้ไหม
ใจเย็นด้วยว่าข้านึกก่อนเว้ย
ห่วย
โอ้ย
เข้าห้องน้ำเลยมาหา
นู่นนู่นนู่นเดินไปนู่นเลย
ฮะ
เข้าป่านู่น
เข้าป่าห้องน้ำยังคืออยู่ป่าปะ
เออนั่นน่ะ
ห้องน้ำล้มบ่
อืม
โอ้โหห้องน้ำรวมเว้ยไปเดินไปเลย
อืม
โอ้มะขาม ใส่นั่นนี่เนาะ
เอาไปกินแก้มบ่
บอกว่าว่าว่า
เอาไปยัง
กูแกล้งขี้แล้ว
โอ้ ทำไมอ่ะ หมายหยังวะ อิหยังวะ
แปลงไหนวะคือไปโดนเทว
สวัสดีสวัสดี ผี
มีหยัง
ผี
ผีหยัง
ผีบ่มีหัวมีแต่ขนหน้าเอิกไหม
ผีบ่มีหัว มีแต่คนน่ะเอิก
เออ หน้าเอิกมันน่ะเนาะขนนี่เต็มเลยอะ ตรงกลางมันเนี่ย แต่มันตามันจะแขวมันเนาะ แดงจื้อครึ่งอยู่เฮ้ย
เมา
เฮ้ยขนลุกแห้งเลยวะ
เมาแล้ว
เมาแล้ว
พี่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  เห็นผีวะ
ผีอยู่ใส
นี่อยู่กอไผ่ได้ไหมผีบ่มีหัวมีแต่ขนหน้าเอิกอุ้ยเป็นตาญาติเลยเว้ย
บ่มีหัวมีแต่ขนหน้าเอิก
เฮ้ย เออ ได้เห็นบ่
บ่แม่นผีดอกอ้าย เชื่อข้อยโลด